สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะ คุยกับเพื่อนๆ เรื่องต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวของผมนี่ตรงนี้ ก็คือต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับบ้านแพ้วนะครับ มะพร้าวนี่จะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกันที่แพร่หลายนะครับ ในการที่จะทำให้มะพร้าว โตไว เนื้อหนาน้ำหนักดีนะครับ ก็คือเราจะใส่เกลือแกงนะครับ มะพร้าวนี่ต้นกำเนิด เขาจะมาจาก แถบทะเลนะครับ เขาก็เลยติดนิสัยในการที่จะได้ความเค็มนะครับ เราก็สามารถจัดการช่วยเขาด้วยการใส่เกลือแกงนะครับลงไป โดยประโยชน์ในการใส่เกลือแกงมะพร้าวนะครับ ก็จะช่วยให้มะพร้าวโตได้เร็วขึ้นนะครับ เนื้อหนาขึ้นนะครับน้ำหนักดี ช่วยให้ลูกดกนะครับและทนทานต่อโรคและแมลงขึ้นนะครับ วิธีการใส่นะครับเมื่อเรานำมะพร้าวไปปลูกแล้วนะครับ อายุสี่เดือนขึ้นไปนี่ เราก็สามารถที่จะใส่เกลือแกงนะครับ หนึ่งกำมือนะครับโรยรอบๆโคนต้นได้เลยนะครับ ก็จะช่วยทำให้มะพร้าวโตไวนะครับ แล้วก็ถ้า ระยะที่การใส่อีกครั้งหนึ่งนี่ ก็คือต้นนะครับ ที่โตพอที่ใกล้พร้อมจะออกลูกแล้วนะครับ เราสามารถใส่ได้ อัตราส่วนนะครับเกลือแกงหนึ่งกิโลต่อต้นเลยนะครับ โดยจะแบ่งใส่ก็ได้นะครับไม่ใช่ใส่ครั้งเดียวนะครับ โรยรอบๆโคนต้นนะครับ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ก็จะช่วยให้มะพร้าว เนื้อหนา ลูกดก นะครับแล้วก็เจริญแข็งแรงดีนะครับ ก็ฝากคลิปความรู้เกี่ยวกับมะพร้าวไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ